สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาพบกับอาจารย์ศิรินทร์ horasidfuntong กันอีกครั้งนะคะ กับการพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2566 เรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้สภาพคล่องในเรื่องการเงินของดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น ยังถือว่ามีสภาพคล่องที่ดีนะคะ แม้คุณจะมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่มาก แต่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณในขณะนี้นะคะ โคจรได้ตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ามหาอุดนะคะ มีความหมายว่าสูงเด่นเป็นสง่าเจิดจรัสส่องสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งดี แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ที่มีความเกี่ยวเนื่องหรือสัมพันธ์กับ บ้านรถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ประกันนะคะ ประกันชีวิตหรือมรดกนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากตรงนี้นะคะ ฉะนั้น ควรจะบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา หากมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ก็ควรจะปรึกษาผู้ที่มีความรู้หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะได้วางแผนดีๆ และไม่พลาดในเรื่องสำคัญนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้งานปังมีความเจริญก้าวหน้ามากนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย งานที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาประชาสัมพันธ์ ติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ เพราะในพื้นดวงชะตาของคุณในตอนนี้ มีดาวคู่เจรจาประชาสัมพันธ์คู่วิชาการก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะ อยู่ร่วมกันในเรือนลาภะของดวงชะตา ลาภะแปลว่าลาภผล สิ่งที่จะเกิดผลสำเร็จได้หรือความเจริญงอกงามนะคะ ฉะนั้นงานในขอบเขตที่กล่าวไปแล้วนี้จะก่อเกิดความสำเร็จให้กับดวงชะตานะคะ อีกทั้งในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั่นก็คือดาวเสาร์จะโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะเช่นเดียวกันนะคะ แปลว่างานที่ทำหรือบุกเบิกเริ่มต้น จะนำมาซึ่งลาภผลและความสำเร็จแก่ดวงชะตานะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวประจำตัวของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน นั่นก็คือดาวพระราหูนะคะ ตอนนี้โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะ ตาม โครงกลอนทางโหราศาสตร์นะคะ เทวีโชคหรือราชาโชคนะคะ มีโครงกลอนว่า ราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังมีโชคมีลาภในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ควรจะบูชาเหรียญพระราหูเทวีโชคนะคะ เอาไว้ติดตัวประจำตนเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ ด้านหน้าที่การงานโชคลาภและความสำเร็จนะคะ รวมถึงในตอนนี้ ดวงชะตาของคุณ มีดาวการพูดนะคะ คือดาวพุธอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ฉะนั้นควรใช้สีผึ้งนะคะ รุ่นพระแม่ลักษมีนะคะ ไว้สีปาก เพื่อเสริมเมตตามหานิยมนะคะ เวลาจะไปเจรจาไปพูดไปเสนอขายนะคะ ไปประชุมหรือนัดหมายกับลูกค้านะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยเพื่อให้เกิดเมตตามหานิยมแก่ตัวเรานะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยาก ใช้นิ้วนางวนไป3รอบนะคะ แล้วก็ถูกับ นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จิตติมิตินะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ เจรจาสิ่งใดขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาค้าขายเจรจาสำเร็จนะคะ หรือจะอธิษฐานสิ่งไหนก็ได้ที่คุณปรารถนาและเป็นสิ่งที่ดีงาม และปิดท้ายด้วยคำว่าณชาลีตินะคะ แล้วเอามาสีปากท่าหวานปาก ที่เหลือเอาไว้สางผมได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นขวัญและกำลังใจในเรื่องการเจรจาติดต่อประสานงานเสริมเมตตามหานิยมให้กับตัวเรานะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็ยังรักกันดีนะคะ เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดในดวงชะตานะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ฉะนั้นควรหมั่นเติมความหวานหาเวลาให้กันนะคะ เข้าอกเข้าใจและใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอมนะคะ มีคนเข้ามามาก แต่ขอให้คุณเช็คให้ดีซะก่อนนะคะ ว่าเราไม่ได้เป็นมือที่3ให้กับคู่ของใครนะคะ คนที่เข้ามาดีจริงไหมหรือโสดจริงไหม เช็คให้ดีๆนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอนะคะ อีกทั้งยังมีดาวใหญ่ๆที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะทำมุมสัมพันธ์หลายดวงด้วยกัน ฉะนั้น คุณจะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความคิดความกังวลนะคะ โรคเครียดระบบประสาท การนอนหลับพักผ่อนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลให้คิดให้เครียดมากนะคะ ฉะนั้นนะคะควรหาเวลาว่างออกกำลังกายเบาๆ หาเวลาทำสมาธินะคะ และ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำมากๆ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอก็จะสามารถช่วยได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ไว้วางแผนในการ บริหารจัดการชีวิตนะคะ และก็ระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับกลุ่ม horasidfuntong ของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานสร้างคลิปดีๆ ให้กับทุกคนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ